มีคนทิ้งแผ่นโฆษณาส่งพิซซ่าไว้ที่เคาน์เตอร์ปึกหนึ่ง ดูเหมือนว่าไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายกับล็อบบี้เลย เมื่อริเชอร์กลับมาเขาเริ่มหิวอีกครั้ง จึงหยิบโฆษณาใบหนึ่ง เก็บไว้ในกระเป๋าหลัง เดินเข้าไปใกล้ประตูตู้ เตรียมใจไว้เผื่อว่ารปภจะเอะใจว่าเรื่องนี้มีอะไรแปลกๆ จากนั้นไขกุญแจ รปภนั่งที่พื้น ชันเข่าขึ้น อีกฝ่ายกระพริบตาเล็กน้อยสู้กับแสงแดดที่เข้ามา เมื่อเห็นหน้าริเชอร์ เขาจำได้ทันที พยายามพูด แต่เสียงไม่ผ่านเทปกาวที่คาดปิดปาก มีข่าวดี ริเชอร์บอก จับมือทั้งสองข้างของอีกฝ่ายแล้วดึงให้ยืนขึ้น ใช้มีดเล็กตัดเทปกาวออก เป็นสัญญาณเตือนภัยที่ผิดพลาด ไม่มีการคุกคามรัตเทอร์ฟอร์ด ไม่ใช่วันนี้ ตอนนี้เขาปลอดภัยดี แม้ว่าจะรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ เขาเพิ่งโทรมาบอกว่าจะเลื่อนการเดินทางอีกครั้ง จะพักในห้องอีก สองสาม วัน จนกว่าจะรู้สึกดีขึ้น ไม่ต้องการให้ใครมาเยี่ยมหรือขัดจังหวะ ผมจะขึ้นไปดูว่าเขาต้องการอะไรบ้าง จากนั้นจะเดินทางกลับแนชวิลล์ ยินดีที่ได้รู้จัก ขอให้ทำดีต่อไป ริเชอร์คิดว่าหากเพื่อนบ้านห้องข้างๆของรัตเทอร์ฟอร์ดใช้ชีวิตบนเรือสำราญท่องมหาสมุทรครึ่งปี แสดงว่าเขาเป็นชายสูงอายุที่เกษียณจากหน้าที่การงานแล้ว เลยมีเวลาเหลือเฟือ คงมีของที่ไม่ใช้แล้วเต็มไปหมด ริเชอร์คิดว่าในห้องคงอัดแน่นไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ราคาถูก ผ้าม่านลายดอกไม้ และรูปเด็กๆซึ่งเป็นหลาน แต่เมื่อรัตเทอร์ฟอร์ดเปิดประตูและก้าวถอยหลัง ริเชอร์เห็นที่ว่างขนาดใหญ่เกือบเต็มพื้นที่ห้อง ผนังกั้นห้องถูกรื้อออกหมดแล้ว ผนังทาสีขาวสว่าง ปูพื้นด้วยคอนกรีตสีเทาซีดและขัดเงาเข้ากับเคาน์เตอร์ครัว บานเกล็ดอลูมิเนียมทำมุมให้แสงแดดยามบ่ายสาดส่องเข้ามา หน้าต่างปิด โต๊ะกาแฟปูกระจกทรงสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน พร้อมไม้โค้งรองรับ เฟอร์นิเจอร์ที่เหลือเป็นโครเมียมและหนังสีดำทั้งหมด ริเชอร์เคยเห็นห้องแบบนี้ในนิตยสารเกี่ยวกับนักออกแบบในช่วงกลางศตวรรษ มีส่วนที่กรุไม้วอลนัทขัดเงา แบ่งพื้นที่ในส่วนสุดท้าย มีบางอย่างที่ดูคล้ายไข่โลหะขนาดยักษ์ตั้งอยู่บนขาไม้สามขาสีดำ ชั้นวางของทำด้วยไม้สีบรอนซ์หนึ่งชุด ความยาวไม่เท่ากัน แต่ริเชอร์คิดว่าน่าจะมีการคำนวณมาอย่างรอบคอบ เพื่อตั้งใจสร้างความรู้สึกบางอย่าง มันคล้ายลอยอยู่ ไม่ได้มีแท่นรองรับหรือไม้ค้ำ มีของที่ดูเหมือนจัดวางสุ่มๆมาอยู่ด้วยกันบนนั้น คุณคิดว่าไง รัตเทอร์ฟอร์ดถาม ไม่รู้สิ ริเชอร์ตอบ นี่มันบ้านหรือโชว์รูมเนี่ย บ้าน มิชอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว เขามีที่พักอีกสองแห่งแต่ไม่เหมือนที่นี่ เมื่อปีที่แล้วเขาปรับเปลี่ยนใหม่หมด มีบางอย่างที่เจ๋งมากๆเลย มาดูนี่สิ รัตเทอร์ฟอร์ดชี้ไปที่ไข่ มันมาจากโรงงานหลอดไฟในเยอรมนี เคยทดสอบซีลสุญญากาศภายในกระเป๋อแก้ว ตอนนี้มิชใช้มันเป็นที่เก็บวิสกี้ รัตเทอร์ฟอร์ดเดินข้ามไปเปิดประตูที่ติดตั้งอยู่ด้านหน้า ข้างในมีขวดคริสตัลสี่ใบ เต็มไปด้วยของเหลวสีอำพันและแก้วอ้วนเตี้ยแปดใบ คิดให้ดีก่อนจะเทดื่มนะ ของที่ถูกที่สุดคือ สองหมื่น ดอลลาร์ ผมติดกาแฟ ริเชอร์บอก ดูเหมือนเพื่อนคุณจะมีแต่ของธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรน่าสนใจนะ ริเชอร์ยิ้ม ผมก็ติดกาแฟเหมือนกัน รัตเทอร์ฟอร์ดเดินข้ามไปยังพื้นที่ครัวเปิดตู้ติดผนังภายในมีเครื่องจักรแวววาวขนาดใหญ่มีตัวบิดมาตรวัดและคันโยกมากมายถ้าผมรู้ว่าไอ้นี่ทำงานยังไงก็คงจะดี ริเชอร์ขยับไปกลางห้องคุณบอกผมว่าคุณมีกุญแจห้องเพื่อนเพราะมันรดน้ำต้นไม้ไม่ให้เฉา ถูกต้องแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณลืมมันเลยตายงั้นเหรอเปล่าไม่ได้ลืมไม่งั้นมิชคงฆ่าผมตายแน่มันอยู่บนหิ้งนั่นสภาพดีเยี่ยมเหมือนใหม่ รัตเทอร์ฟอร์ดชี้ไปแถวกระถางใบจิ๋วบนหิ้งด้านซ้ายมือของห้องนั่งเล่นมีหน้าต่างหนึ่งบานลำต้นในแต่ละกระถางเหี่ยวเฉาคล้ายต้นไม้ที่รากเล็กเริ่มเน่า มันยังมีชีวิตอยู่เหรอริเชอร์ถาม สองต้นที่อยู่ริมสุดอายุร้อยกว่าปีอีกต้นไม่ถึงมิชบอกว่าสักประมาณหกสิบทั้งหมดมาจากป่าแถบเชิงภูเขาไฟฟูจิประเทศญี่ปุ่นพบที่นั่นที่เดียวในโลกมีเพียงครอบครัวเดียวที่ดูแลพวกมันมาหลายชั่วอายุคนแล้ว เพื่อนคุณนี่มีรสนิยมน่าสนใจนะเขาทำอะไรเหรอ เขาอยู่ในวงการไอทีเหมือนผมรัตเทอร์ฟอร์ดดูเศร้าต่างกันแค่ไอเดียสุดบรรเจิดของเขามันใช้งานได้จริงไม่เหมือนไอเดียขยะของผมที่ผมฝากความหวังไว้กับมัน รัตเทอร์ฟอร์ดเดินไปที่เครื่องชงกาแฟ ริเชอร์เดินไปนั่งที่โซฟาแล้วรอให้รัตเทอร์ฟอร์ดประลองปัญญากับเครื่องชงกาแฟ รัตเทอร์ฟอร์ดเราต้องคุยกันจริงจัง พวกที่ตามล่าคุณเชื่อสนิทใจว่าคุณจะขับรถไปสนามบินพวกมันปรากฏตัวที่โรงรถจะซุ่มโจมตีคุณ ก่อนหน้านี้มันเป็นทางเลือกที่ถูกต้องแต่พวกมันติดตั้งอุปกรณ์ติดตามใต้ท้องรถของคุณเอาไว้แล้ว แต่ผมจะไม่ไปสนามบิน รัตเทอร์ฟอร์ดวางเหยือกบนโต๊ะกาแฟก่อนนั่งที่โซฟา พวกมันจะทำอะไรถ้ารถผมไม่ขยับไปไหน ไม่รู้สิขึ้นอยู่กับความอดทนของพวกมันและความเร่งด่วนของปัญหาที่พวกมันพยายามจะแก้ผมเดาว่าพวกมันคงรอได้แค่แป๊บเดียวก่อนจะบุกเข้ามาเอาตัวคุณไป แต่เราจะเลี่ยงสถานการณ์นั้นได้ถ้ารู้ว่าพวกมันต้องการอะไร ผมอยากให้คุณมีสมาธิตั้งใจหาคำตอบของคำถามนั้นให้ดี รัตเทอร์ฟอร์ดส่ายหน้าผมบอกคุณไปแล้วผมไม่มีอะไรที่คนอื่นจะอยากได้ มันมีสองสถานการณ์ที่เป็นไปได้ริเชอร์กล่าวคุณมีโดยไม่รู้ตัวหรือพวกมันเชื่อว่าคุณมีแต่ที่จริงแล้วคุณไม่มี แบบแรกเรายังพอรับมือได้ แบบที่สองจะยากขึ้นมาหน่อย ผมอยากให้คุณดื่มกาแฟนอนพักหลับตาและเลือกวันในหนึ่งสัปดาห์มาเช่นวันจันทร์ก่อนที่ไวรัสเรียกค่าไถ่จะเริ่มขึ้น เล่าสิ่งที่คุณทำตั้งแต่ลืมตาในตอนเช้าจนกระทั่งหลับไปในคืนนั้น เล่าทุกรายละเอียดไม่ว่าเล็กน้อยแค่ไหนคุณไม่มีทางรู้เลยว่ามันอาจเชื่อมโยงกันได้ ตกลงผมจะพยายามแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยได้ไหม รัตเทอร์ฟอร์ดถอดรองเท้าเหวี่ยงขาสองข้างขึ้นโซฟา คุณต้องมีสมาธิริเชอร์เตือนอย่าวอกแวกปิดโทรศัพท์ โทรศัพท์ของรัตเทอร์ฟอร์ดมีสายเข้าพอดี อย่าไปสนใจริเชอร์ห้ามแต่รัตเทอร์ฟอร์ดดึงออกจากกระเป๋ากางเกงแล้วเขาดูหน้าจอยกขึ้นให้ริเชอร์เห็นคำว่ารปภ.
ผมบอกเขาไปว่าห้ามรบกวนคุณ อย่าไปสนใจ ริเชอร์ย้ำ ผมทำไม่ได้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกมันขึ้นมาเอาตัวผม คุณบอกเองว่าพวกมันจะทำแบบนั้น ถ้ารปภพยายามเตือนผมล่ะ ผมต้องตรวจสอบ รัตเทอร์ฟอร์ดกดปุ่มเปิดลำโพงและวางโทรศัพท์บนโต๊ะ คุณรัตเทอร์ฟอร์ด ผมขอโทษที่รบกวน ทราบว่าคุณไม่ค่อยสบาย แต่ผมต้องเตือนให้คุณรู้ตัว มีคนมาที่นี่เพื่อพบคุณ ผมบอกเธอว่าขึ้นไปไม่ได้ แต่เธอเดินผ่านไปเฉย กำลังขึ้นไป เธอหงุดหงิดที่ผมพยายามห้าม รัตเทอร์ฟอร์ดวางสาย เดินไปยังประตู ดูผ่านช่องตาแมว ไม่มีใคร ยังไม่มีใคร ต้องเป็นหนึ่งในแก๊งเมื่อวาน เป็นคนที่จับตามองความเคลื่อนไหวที่อาคารนี้ เธอรู้ว่าผมพักห้องไหนจึงขึ้นมาเอาตัวผม เราจะทำยังไงดี ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ริเชอร์ตอบ ไม่มีใครรู้ว่าเราอยู่ห้องนี้ จริงด้วย อีกฝ่ายถอนหายใจ เราต้องอยู่เงียบๆจนกว่าเธอจะกลับไป เราทำได้แน่ หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าในพื้นที่คับแคบ แถมยังเป็นการปล่อยข่าวลือมั่วซั่วทำให้ตัดสินใจยาก ได้ผลดีโดยที่เราไม่ต้องพยายามอะไรเลย ตกลง เอาตามนั้น รัตเทอร์ฟอร์ดหันกลับจากประตู ต่อมาใบหน้าของเขาแสดงความตกใจกลัว เดี๋ยว ถ้าเธอพังเข้ามา เธอสะเดาะกุญแจได้นี่ แบบนั้นก็ดีเหมือนกัน เราจะได้ถามเธอ หลังจากนั้นก็จะมีที่กบดานสมบูรณ์แบบ คุณกลับจากเอาขยะไปหย่อนที่ปล่องทิ้งขยะ แล้วบังเอิญเจอคนบุกรุกเข้ามาในตึก เธอพยายามวิ่งหนีแล้วลื่นล้มหัวกระแทก น่าเศร้า แต่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้เสมอเมื่อคุณเลือกใช้ชีวิตแบบอาชญากร เราไม่สามารถ มีคนกำลังมา รัตเทอร์ฟอร์ดแนบตาข้างหนึ่งกับช่องตาแมว เธอคือ โอ้ ให้ตายสิ เขาเปิดประตู ก้าวออกไปทางที่สวมเพียงถุงเท้า ริเชอร์เห็นผู้หญิงตรงทางเดิน เธอหันหน้าไปทางอื่น กำลังจะกดกริ่งประตูห้องรัตเทอร์ฟอร์ด สีผมของเธอเหมือนสีผมของคนขับรถโตโยต้า ความยาวพอกัน ส่วนสูงใกล้เคียงกัน แต่เสื้อผ้าต่างกัน เธอใส่ชุดสูทสีเทา ริเชอร์ไม่เคยเห็นหน้าเธอมาก่อน ซาร่า รัตเทอร์ฟอร์ดกางสองแขนกว้าง ดีใจจังที่ได้เจอคุณ คุณมาทำอะไรที่นี่ ฉันก็เป็นห่วงคุณน่ะสิ เธอดึงตัวรัตเทอร์ฟอร์ดเข้ามากอดแน่นจนหลังแทบหัก คุณไม่โทรมา ไม่รับสายฉัน ฉันส่งข้อความมาหาคุณรัวๆ แล้วฉันได้ข่าวเรื่องที่เกิดขึ้นกับหน้าที่การงานของคุณ ผมไม่ได้รับข้อความอะไรเลย คุณต้องโทรเข้าเครื่องที่ทำงานของผมแน่เลย พวกบ้านั่นเอาไปด้วยตอนที่ผมโดนไล่ออก ผมขอโทษ ผมควรบอกคุณ ควรโทรหาคุณ คุณเป็นอะไรไหม ผมยังโอเค หมดกำลังใจไปพักหนึ่ง แต่ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้ว ดีแล้ว เพราะมีบางอย่างที่เราต้องคุยกัน ดูท่าแล้วอาจเป็นเรื่องใหญ่ด้วย สายกระเป๋าถือใบใหญ่หลุดออกจากไหล่ ขณะยกสายกระเป๋าขึ้นไปใหม่ เธอเหลือบเห็นริเชอร์ ยืนที่ห้องประตูฝั่งตรงข้าม สวัสดีค่ะ คุณคือมิชแน่ๆเลย ฉันได้ยินเรื่องเกี่ยวกับคุณมามากมาย No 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 รัตเทอร์ฟอร์ดตอบ มิชไม่อยู่ นี่คือ Jack Reacher ริเชอร์ นี่คือซาร่าแซนส์ เพื่อนผม คนที่ผมเล่าให้คุณฟัง ซาร่าสร้างเซอร์เบลัสร่วมกับผม รัตเทอร์ฟอร์ดทำกาแฟอีกหม้อระหว่างเปิดโน้ตบุ๊กและฟังเหตุการณ์ที่ริเชอร์เล่าโดยสรุปหลังจากเขาเข้ามาเมืองนี้ ฉันไม่โอเคเลย เธอจับมือรัตเทอร์ฟอร์ดเมื่อเขาวางถ้วยกาแฟของเธอบนโต๊ะแล้วเงยหน้าขึ้นมอง ฉันไม่ชอบแม้แต่นิดเดียว นี่มีคนพยายามลักพาตัวคุณเหรอ ไม่ดีแน่ เอฟ บี ไอ ควรเข้ามาดูเรื่องนี้ เราต้องคุ้มครองคุณให้ปลอดภัย นั่นคือสิ่งที่ริเชอร์บอกตำรวจเมื่อวาน แต่พวกเขาไม่ชอบเท่าไหร่ รัตเทอร์ฟอร์ดนั่งข้างซาร่า ผมยังเป็นบุคคลที่ไม่เป็นที่ยอมรับแถวนี้ คุณเป็นยังไงบ้างซาร่า ริเชอร์ถาม ได้รับการติดต่อจาก เอฟ บี ไอ บ้างไหม มีใครที่พอจะขยับกับเรื่องนี้ได้ไหม อาจจะมีนะ เธอตอบ ฉันรู้จักใครบางคนโทรไปคุยได้ อาจพอกระตุ้นให้เดินเรื่องได้บ้าง คุณพอจะเดาได้ไหมว่ารัสตี้มีอะไรที่พวกมันต้องการ ไม่ว่าพวกมันเป็นใครก็ตาม เราพยายามคิดกันอยู่ ฉันอาจช่วยได้นะ พนันเลย พวกมันต้องการสิ่งเดียวกับที่ฉันเอามาจากที่นี่ ระบบที่เราสร้างขึ้นมาไงล่ะ หรือไม่ก็ส่วนหนึ่งของมัน ทำไมพวกมันถึงต้องการขยะชิ้นนั้น รัตเทอร์ฟอร์ดเอนหลังพิงพนัก ในเมื่อมันไม่ทำงาน มันแค่ไม่ทำงานตามแนวทางที่เราหวัง แต่ไม่ได้หมายความว่ามันล้มเหลวโดยสิ้นเชิงนะ มีบางอย่างที่คุณพูดตอนถูกเล่นงานครั้งแรก มันไม่ make sense สำหรับฉันเลย เรื่องนี้รบกวนจิตใจฉันตลอดเวลา ฉันเลยจำลองสถานการณ์ แล้วฉันก็เจอบางอย่าง ว่าทั้งหมดเป็นการเสียเวลาเปล่าครั้งใหญ่ รัตเทอร์ฟอร์ดเสริม เราน่าจะสร้างแอปปริศนาอักษรไขว้สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาเรียนรู้ภาษาสวาฮิลีดีกว่า ฉันเลยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณไม่เห็น ซาร่าตั้งข้อสังเกต มีเบาะแสขนาดใหญ่ในข้อมูลสำรองของคุณ ไม่มีอะไรในข้อมูลสำรอง ไม่มีการเขียนทับบนเซิร์ฟเวอร์มือสองเสงเครงใดๆที่ผมใช้เพื่อรวมมันเข้าด้วยกัน นั่นแหละประเด็น โอ้ ให้ตายสิ รัตเทอร์ฟอร์ดลุกยืน เอามือกุมหน้าผาก ซาร่า ผมรักคุณ ตกลงระบบของคุณทำงานได้ใช่ไหม ริเชอร์จิบกาแฟ แต่คุณบอกว่าไม่ได้นี่ ถูกต้อง รัตเทอร์ฟอร์ดยอมรับ มันใช้ไม่ได้ แล้วทำไมมีคนต้องการมัน ริเชอร์ถาม มันขึ้นอยู่กับวิธีการทำงานของแรนซัมแวร์ ซาร่าอธิบาย การโจมตีไม่ได้เกิดขึ้นทั้งหมดในครั้งเดียว ลองนึกภาพเครือข่ายคอมพิวเตอร์เป็นเสมือนป้อมปราการของศัตรู ถ้าคุณต้องการจับตัวพวกมัน คุณต้องไม่ขว้างระเบิดข้ามกำแพง และหวังว่าทหารจะถูกฆ่าตายหมด คุณต้องเริ่มด้วยการให้คนที่เก่งที่สุดแทรกซึมเข้าไป แล้วนำเขาผ่านแนวป้องกันและแอบเข้าไปข้างใน หาแนวที่ดินทำแผนที่ระหว่างรอกองกำลังหลักที่จะมาถึง สืบให้รู้ว่าของดีซุกซ่อนอยู่ที่ไหนบ้าง ดูว่ามีกับดักที่ต้องหลีกเลี่ยงหรือเปล่า ในกรณีของเรา นั่นคือการสำรองข้อมูล การสำรองข้อมูลคือจุดอ่อนต่อแรนซัมแวร์ ไม่มีประโยชน์ที่จะล็อกข้อมูลจำนวนมาก หากเหยื่อของคุณมีสำเนาที่ไม่ติดไวรัส พวกนั้นจะหัวเราะเยาะคุณเอาได้ นั่นเป็นปัญหาใหญ่ ซาร่าล่ายาว หลายกลุ่มที่อยู่ในวงการนี้ อยู่เพื่อชื่อเสียง ศักดิ์ศรี เกียรติยศ มากพอๆกับเพื่อเงิน ฉะนั้นหากพวกมันพบข้อมูลสำรอง ซึ่งโดยปกติจะเชื่อมต่อเพียงช่วงสั้นๆ เพื่อจับความเปลี่ยนแปลง พวกมันจะปรับไปใช้โปรแกรมชนิดพิเศษทันที โดยเฉพาะประเภทที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงบนโลกออนไลน์ เราเรียกมันว่าไทรเดนต์หรืออาวุธสามง่าม เพราะมันทำสามสิ่งพร้อมกัน หนึ่ง ทำลายข้อมูลทั้งหมดที่สำรองไว้ล่วงหน้า สอง ป้องกันไม่ให้มีการบันทึกการสำรองข้อมูลใหม่ และ สาม มันส่งสัญญาณหลอกไปยังระบบการจัดการต้นทาง เพื่อบอกว่าทุกอย่างทำงานได้ดี วิธีนั้นจะทำให้เราไม่ได้เตือนผู้อื่นถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และเพิ่มความเสียหายเมื่อระบบหลักล็อก จากนั้นจึงจะโพสต์เรียกค่าไถ่ แต่ข้อมูลสำรองคุณไม่ได้ถูกลบ ริเชอร์ถาม หรือเขียนทับด้วยสื่อลามกใช่ไหม ไม่ รัตเทอร์ฟอร์ดปฏิเสธ มีบางอย่างหยุดไม่ให้มันเกิดขึ้น แต่ไม่มีการบันทึกอะไรใหม่ มีการส่งรายงานหลอกลวง นั่นคือเหตุผลที่ผมคิดว่าเราจะไม่เป็นอะไรหลังการโจมตี และทำไมผมถึงตกใจมากเมื่อรู้ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น เซอร์เบรัสขวางไว้ ซาร่าอธิบายต่อ มันทำลายหนามหรือง่ามของไทรเดนต์ไปหนึ่งอัน นั่นพอจะอธิบายได้ ฉันได้จำลองโดยสำเนาข้อมูลของแรนซัมแวร์ล่าสุดที่เราเจอโดยบังเอิญ และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจสำหรับกลุ่มคนที่กำลังไล่ล่าลัสตี้ จากการทดสอบ แปด ใน เก้า ครั้ง ไม่เพียงข้อมูลที่อยู่จะไม่ถูกแตะต้อง แต่ชิ้นส่วนของรหัสที่เป็นอันตราย ยังคงอยู่ในระบบสำรองข้อมูล เซอร์เบรัสช่วยไม่ให้ข้อมูลถูกลบ มากพอที่จะปลดล็อกคอมพิวเตอร์ทั้งเมืองไหม ริเชอร์ถาม ไม่ ซาร่าตอบ มันไม่ได้ทำงานแบบนั้น แต่มันเปิดเผยได้ว่าใครต้องรับผิดชอบ คล้ายโจรใส่หน้ากากปล้นธนาคาร แล้วกล้องวงจรปิดบันทึกรอยสักคนร้ายได้อะไรแบบนั้น นั่นคือเหตุผลที่พวกมันพยายามเอามันไป รัตเทอร์ฟอร์ดมั่นใจ พวกมันคงวิเคราะห์ตามข้อมูลที่แรนซัมแวร์ได้ แล้วเห็นบางอย่างที่พวกมันไม่รู้จัก นั่นคือเซอร์เบรัส และพวกมันก็คงคิดได้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง บางทีพวกมันอาจหวั่นใจกับข่าวที่สื่อรายงานว่าข้อมูลเก่าเป็นสิ่งเดียวที่รอดมาได้ คุณควรได้เห็นพาดหัวข่าว ผมละชอบฉบับที่เขียนว่าการตอบสนองค่าไถ่ของรัตเทอร์ฟอร์ดจริงๆ แต่คนเรามีเหตุผลแตกต่างกันที่ต้องการมัน อาจมีหลายล้านเหตุผลซึ่งแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงใช่ไหมซาร่า นั่นคือเหตุผลที่ฉันต้องมาที่นี่ ซาร่าตอบ อย่าปลดระวางสุนัขเฝ้าบ้านที่ยังเป็นประโยชน์เพียงเพราะอายุของมัน มันไม่ใช่สิ่งที่เราคิดว่ามันจะเป็น เห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้ป้องกันการโจมตีของแรนซัมแวร์ ถ้ามันป้องกันข้อมูลได้ นั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุด องค์กรจำนวนมากยอมจ่ายเงินก้อนโตเพื่อสิ่งนี้ สิ่งที่เราต้องการคือเซิร์ฟเวอร์ที่คุณใช้งานอยู่ การทดลองก่อนติดตั้งก็พอจะใช้ได้ แต่เราต้องแน่ใจว่าระบบของเราได้บันทึกข้อมูลเก่าไว้จริงๆ ไม่ใช่การทำงานผิดพลาดโดยบังเอิญ ฉะนั้นไปเอามันมา ร่างรัตเทอร์ฟอร์ดทรุดฮวบลงบนโซฟา สายไปแล้ว ผมคิดว่าระบบล้มเหลว เลยโยนทุกอย่างลงถังขยะหมด